สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนอกจากจะมีมหาเจดีย์ชัยมงคลที่มีความสวยงามยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ที่นี่ครับเลยมหาเจดีย์มาอีก เก้า กิโลเมตร เราจะพบกับผาหมอกมิวาย ผาหมอกมิวายนั้นอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ถ้ำผาน้ำทิพย์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่มาของคำว่าหมอกมิวายก็มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์จุดชมพระอาทิตย์ลับฟ้าที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่แห่งนี้นั้นห่างออกมาจากวัด มหาเจดีย์ชัยมงคล เก้า กิโลเมตร เดี๋ยวเราไปรับชมทางขึ้นกันครับ
สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่ ทางหลวงชนบท รอสี่ศูนย์สี่สามครับขึ้นมาจากวัดผาน้ำทิพย์นะครับ หรือว่ามหาเจดีย์ชัยมงคลครับ อีกเก้ากิโลเมตร มีแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งชื่อว่าผาหมอกมิวาย วันนี้มีฝนตกด้วยนะครับจะขึ้นไปดูว่ามีหมอก หรือไม่นะครับ ก็จะถ่ายวิวสวยๆให้สดชื่นสดชื่น มาฝาก เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่ติดตามช่องหัวใจมีตีน Ontheway อยู่นะครับ และนี่ก็คือทางขึ้น สีเขียวครับมีทางเล็กๆข้างทางนี่ก็ต้นไม้น้อยใหญ่ครับปกคลุม ให้ทางดูสดชื่น แต่ถ้าลมแรงนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับกลัวไม้จะล้มทับ แต่วันนี้ไม่มีลมครับมีแต่ฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยพอได้ บรรยากาศที่ชุ่มชื่นชุ่มชื่นนะครับ ป้ายเมื่อสักครู่บอกว่าอีกห้ากิโลเมตรจะถึงครับ เราก็ดูเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้บอกห้ากิโลครับเป็นหลักกิโลพอมาเจอป้ายบอกอีกหกกิโลเมตรครับเอาครับ เพิ่มอีกหนึ่งกิโลเมตรก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะครับวัดผาพยอม แถวนี้ก็จะมีแต่หน้าผานะฮะในทางเข้าวัดผาพยอม โอ้ดูลึกลับ ตรงไปอีกก็จะเป็นวัดอีกนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วแถวนี้ยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม สังเกตจากมีวัดเยอะ จะมี พระท่านเดินมานะครับธุดงค์มาแล้วพบว่า เป็นพื้นที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมก็เลย สร้างวัด อยู่ก็เป็นได้นะครับ หรือมีญาติโยมมาถวายให้สร้างวัดก็เป็นได้ครับ สำหรับคนที่ชอบเที่ยวป่าก็น่าจะชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้ โดยเฉพาะกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับค่อยๆขับไปฟังเสียงนกขับกล่อมไปเรื่อยระหว่างทาง อีกห้ากิโลเมตรนะครับ ระยะทางไม่ไกลแต่ว่าเราทำความเร็วไม่ได้นะครับ ก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆกำลังรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทางขึ้นผาหมอกมิวาย อำเภอ หนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผาหมอกมิวายก็เลย วัด ผาน้ำย้อยขึ้นมาอีกประมาณเก้ากิโลเมตรครับ นี่คือระหว่างทางนะฮะ รถสามารถสวนกันได้แต่ว่าใช้ความเร็วได้ไม่มากนะครับ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ และก็เรื่อยๆ สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วย พันไม้น้อยใหญ่ครับ ยิ่งวันนี้ฝนตกท้องฟ้ามืดครึ้ม ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับมีเมฆลอยต่ำลงมาอยู่ตาม ปลายต้นไม้นะครับคล้ายๆหมอกนะฮะ นี่ครับข้างหน้ามีหมอก จางๆอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะอยู่ปลายต้นไม้ นี่คือบรรยากาศที่ สัมผัสไม่ได้ในเมืองใหญ่นะครับจะต้องเข้ามาป่าเท่านั้นถึงจะเจอบรรยากาศเช่นนี้ ครับมีหมอก คลอเคลียอยู่กับปลายยอดไม้ สมกับชื่อแล้วครับที่ว่าผาหมอกมิวาย นั่นก็คือหมายความว่า ไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามหมอกก็ยังมีให้ดูตลอดเพราะว่าหมอกมิวายนะ
บนผาหมอกมิวายนั้นมีจุดให้กางเต็นท์แล้วก็เป็นจุดชมดาวที่ สวยงามมากผมไปค้นหาข้อมูลมานะครับแต่ผมนั้นไม่ได้ไปนอนนะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดชมดาวช้างเผือกที่สวยงามแต่ผมก็ไม่แนะนำเพื่อนๆที่กลัว กิ้งกือนะครับเพราะว่าบนนั้นนั้นมีกิ้งกือเยอะมากด้วยเช่นกันครับ ระหว่างทางนี่ก็มีกิ้งกือข้ามถนนอยู่ตลอดแต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็นนะครับแต่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่กลัวกิ้งกือย้ำอีกครั้งไม่แนะนำให้ขึ้นไปนะครับกิ้งกือเยอะจริงๆ
อีกสามกิโลเมตรครับส่วนสวนพฤกษศาสตร์นั้นอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เลี้ยวขวาไปนี่เป็นวัดน้ำคำจาก วัดคำน้ำจาก ก็คือน้ำที่หล่นลงมามีปริมาณมากจากลงมาอย่างรวดเร็ว จาก ส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวเขาจะหยุดอยู่แค่วัดผาน้ำย้อยก็จะมีแต่เรานี่ครับที่บากบั่นขึ้นมาตามป้าย แหล่งท่องเที่ยว ลองดูครับเพราะว่าเห็นป้ายตั้งแต่อยู่ที่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ผาหมอกมิวาย เราก็ลองขึ้นมาดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรครับ สวยไม่สวยว่ากันอีกทีนะฮะขอมาเห็นกับตาก่อน ซ้ายมือก็เป็นวัดอีกครับวัดคำยูเศร้า นี่ครับ วัดถ้ำส้มอีกโอ้โหวัดเยอะมากๆนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่สวนพฤกษศาสตร์นี่นะถึงแล้วครับสวนพฤกษศาสตร์ ผาหมอกนั่นอีกสองกิโลเมตรนะครับ ในป้ายบอก เลี้ยวซ้ายไปอีกหนึ่งกิโลเมตร เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับโอ้มีผากิ่วลมผานางคอย โอ้ขึ้นมานี่พบว่ามีแหล่งท่องเที่ยว หลายแห่งเลยนะครับ นี่คือสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช หรือสวนพฤกษศาสตร์นะครับ นี่ครับพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ก็ลงมาแล้วครับ สองคัน มอเตอร์ไซค์เหล่านี้เขาก็จะหาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หาวิวสวยๆ
ถนนที่ขึ้นมาบนผาหมอกมิวาย มีไหลทางน้อยนะครับ แต่ก็มีรถน้อยด้วยเช่นกัน ขึ้นมาเรื่อยๆสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วย ธรรมชาติสีเขียวงดงามครับ ให้ความร่มรื่น ยิ่งเฉพาะหน้าฝนนะครับ ยิ่งมีความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ดูแล้วสดชื่นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ ผาหมอกมิวาย ที่ท่องเที่ยวผาหมอกมิวายนั้นห่างจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรครับ ตอนนี้เนี่ยครับเริ่มเห็นหมอกแล้วนะครับ เข้ามาแล้วเริ่มมีหมอกให้เราเห็นแล้วนะครับ เป็นที่น่าเสียดายวันที่ผมไปนั้น ฝนตกครับ หมอกก็เลยน้อยไปหน่อย มีน้องหมาเจ้าถิ่นบอกว่ามาทางนี้อยากเห็นหมอกมาทางนี้ครับ ก็นำเราไปเนี่ยครับเขาบอกว่ายืนดูตรงนี้นะครับ เมื่อเรามายืนมองดูวิวตรงที่เจ้าถิ่นบอกก็จะได้ภาพวิวทิวทัศน์ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ไม่สามารถเดินได้ตอนที่ไปนั้นอยู่ระหว่างซ่อมแซมครับ ถ้าฤดูท่องเที่ยวมาถึงการซ่อมแซมก็คงจะแล้วเสร็จแล้วนะครับ มีแหล่งน้ำแล้วก็มองไปไกลๆครับ จะให้ความสดชื่น นานๆได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ เขียวขจี สุดลูกหูลูกตาครับ และคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คลิกเข้ามารับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ